สวัสดีทุกคนนะครับผมที่ปรึกษาของ Ken Shan Steak นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มปืนเนี่ยลูกซองเนี่ย ซองยาวอ่ะชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรไม่รู้ฮะ เท่ใช้ได้นะเนี่ย อ๋อ เอาเรื่องอ๋อเท่ระเบิดเลย เนี่ยตอนนี้ผมเลิกเอาไว้2ตัวนี้ละ ผมเลิกทิ้งไว้ละ ลองมาสุ่มดูกันดีกว่า คือผมเป็นคนที่ดวงไม่ค่อยดีนะสุ่มอะไรก็สุดท้ายตลอดเลยอันสุดท้ายตลอดนะ ตอนนี้ผมมีงบอยู่ 3,500 เพชรนะครับ ต้องลองกันสักตั้งนะ เอา9เพชรมา ไม่ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งไป มาไหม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 มามามาโอ้ยตายเถอะ ต่อไปยาวๆเลยครับ29เพชร อ้าวเอาไง ไอ้ ต่อไปอีก เอาไงเอาไงโอ้ยยังไม่ได้99เพชร สุดท้ายจริงเหรอไม่เอานะ199แล้วอ่ะ นั่นไงผมอ่ะเป็นคนที่ดวงสวยมากเลย ดูสิ มันจะเป็นอันสุดท้ายจริงเหรอ ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะพี่น้อง ให้ตายเถอะเอาวะ ต้องมาละ นั่นไงเป็นไง เหมือนโดน GM แกล้งอะครับ เอาง่ายเหมือนโดน GM แกล้งอะ GM เนี่ยแม่ง ไม่ให้ผมแบบว่ายังไง9เพชรหรือว่า29เพชรไม่ได้ครั้งเดียวแหละ อะไรก็ตามนะ ผมต้องเสียอะไรไปนิ้วเลย เสียไปตั้งเยอะ ตั้ง 2,000 กว่านะโอ้ ให้ตายเถอะ เซ็งอ่ะ ในนี้ไม่ค่อยมีอะไรที่ผมอยากได้นะแต่ก็ลองดู9เพชร ปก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  แต่ไม้นี้เนี่ยพอไหม <laughs> นะเราไปอัพกันดีกว่า เราไปอัพกันละ เดี๋ยวไปซื้อกล่องอัพมันก่อน อยู่ไหน อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่นี่อยู่นี่ ลองไป11กล่อง ลดราคา104ก็ไป ได้มาเยอะอยู่นะ ก็เยอะอยู่ เยอะอยู่เยอะอยู่ อันนี้เหรอน่าสนใจนะชุดนี้ก็แต่ผมไม่มียังไง เอาไว้ดีกว่าไว้ ตอนนี้ก็ ไปอีก เอา ไป ไป มาดูกันนี่ว่ามีเท่าไหร่ละ อยู่นี่ อยู่นี่ อัพได้ถึงเท่าไหร่วะ เวล 2 เหรอ ตายเถอะ เวล 3 ไปละ เวล 4 เอาไง โอ้ ไหวเหรอ โอ้ ผมมีเพชรไม่พอทุกคน คงต้องรออีกแล้วล่ะเนี่ย คงต้องรออีกแล้วล่ะ แล้วไอ้นี่ผมอ่ะ นี่ก็อีกตั้ง 2,000 เลยอ่ะ โอ้ย ไม่ไหวแฮะ ดวงผมไม่ดีซะแล้วเนี่ย นี่ก็ผมก็เพิ่งเท่าเนี้ย ยังไม่ได้อัพถึงเท่าไหร่เลยอะ อ๋อ คู่หู ได้คู่หูมาใหม่หนึ่งตัว แต่สกินของมัน เท่อยู่ เท่อยู่ ไหน ขอถือดูหน่อยเด้ มันถือได้เปล่าวะ ชวบ ว้า ใช้ได้ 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 เท่เลยครับทุกคน เท่เลย โอเคครับ งั้นผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าผมจะมีอะไรมาสุ่มอีกก็ เดี๋ยวก็ค่อยเฝ้าดูกันนะครับผม ฝากติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ